เมื่อนั้นพระนารายณ์ ธิเบศรโอรสาอยู่ในสิงหนพาราจนชันษาได้อายุ7 ปี สวัสดีค่ะวันนี้น้องภูมินจะมาอ่านชื่อหนังสือชื่อวรรณคดีและวรรณกรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่3บทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์ตอนนารายณ์ธิเบศรพบพ่อ เมื่อนั้นพระนารายณ์ ธิเบศรโอรสาอยู่ในสิงหนพาราจนชันษาได้อายุ7 ปี รูปทรงระมอบพร้อมพริ้ง งามยิ่งเทวาในราศีเสวยสมบัติสวัสดีกับพระชนนีโฉมตรู เมื่อวันจะพบพระบิตุเรศ ให้บางเหตุโอรสา คิดอดสู น่าเจ็บใจใครหนอเป็นพ่อกู จึงถามมารดาดูทันใด อันพระบิตุเรศของลูกรัก ไม่รู้จักรูปทรงว่าองค์ไหน เห็นแต่แม่ผู้เดียวเปลี่ยวใจ กับท้าวไทยอัยกาเป็นสองคน สุริวงศ์พงศ์ประยูรที่คุ้นเคย ช่างไม่มีบ้างเลยในสิงหน โปรดเกล้าเล่าแถลงแจ้งยุบล เหตุผลเป็นไฉนพระชนนี ขอบคุณครับ บ๊ายบาย